ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำความสำคัญของ layer Layer คืออะไร Layer ก็คือชั้น Layer ก็คือการแยกชั้นในการเขียนแบบ อะไรสักอย่าง อย่างเช่น แบบแปลนตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อจะอธิบายความสำคัญของ Layer นะครับ ก็คือ Layer เนี่ยสมมุติเรามีแปลนบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบเยอะมากเลยครับ มีเสา มีผนัง มีหน้าต่าง มีประตู มีไฟฟ้าครับ ถ้าเราไม่แยก layer เนี่ย เราเขียนรวมๆไปเนี่ย เมื่อ เราจะไปทำอะไรกับมันเนี่ย มันจะทำได้ยากนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมาสอนเรื่องความสำคัญของ layer อธิบายว่าสำคัญยังไงเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติผมอยากจะ move โคมไฟดวงนี้ copy copy แล้วกัน copy ไปเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งของโคมไฟเนี่ยที่เห็นอยู่สี่ห้าดวงเนี้ยนะครับ ผมอยากจะ copy มัน ผมอยากจะ copy มันนะครับ ผมจะ copy โคมไฟตรงนี้ ถ้าผมไม่รู้จักคำว่าใช้ layer เป็นประโยชน์ผมกด ซี โอ ผมต้องเลือกทีละอย่างใช่ไหมครับ ทีละโคมใช่ไหมครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าผมเลือก สมมติว่าผมเลือกทั้งหมด อ่า มันก็จะติดมาหมดเลยลำบากเนี่ยผมต้องมาเลือกอย่างนี้ต้องเลือกอย่างนี้ไปทีละโคม แปลนเล็กอย่างนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่เมื่อพอไปแปลนใหญ่เนี่ยปัญหาเกิดเลยครับ ตาลายเลยครับ ต้องเลือกทีละโคมอย่างนี้ ก็เลยผมจะแนะนำผมอยากเอาเฉพาะโคมไฟเนี่ย ผมทำไง ผมกดไปที่ isolate นะครับ ผมมากดเลือก ตอนนี้ในแบบนี้จะโชว์แค่ layer ของไฟฟ้านะครับ อ่า จริงไหมลอง ผมกด copy ผมกดครอบอย่างนี้เลยครับ ผม copy มันก็จะมาแค่ layer ไฟฟ้า layer layer ถูกล็อกไว้ครับ อ่า เมื่อผม copy เสร็จ ผมอยากเกิดจะคืน layer กลับมา ผมก็แค่ไปกด unisolate มันก็จะกลับคืนมาให้นะครับ ก็นี่คือความสำคัญของ layer อีกอย่างครับ ทีนี้ สมมุติ สมมุติเดี๋ยว สมมุติผมจะ copy โคมไฟเนี่ย บางทีผมอยาก copy โคมไฟตรงนี้เพราะผมเขียนเขียนอยู่อ่าเนี่ย เนี่ย พอ copy แล้วบางทีไปโดน layer ของประตู พอ copy ปุ๊บมันก็จะมาด้วยนะเห็นไหมทีนี้ อืม ผมเขียนแต่ไฟฟ้า ผมอยากจะล็อกมันไว้เลย ไม่ต้องให้มันเกิดผลอะไรเมื่อเราไปโดนมัน ผมก็ไปที่ล็อก layer นะครับ ผมกดเลือก layer ที่จะล็อกปุ๊บอ่า ล็อกประตูแล้วนะครับ อ่ะก็ล็อกผนังด้วยอ่ะอ่ะล็อกเสาด้วยแล้วกัน ครับ layer ทุกอย่างก็จะถูกล็อก เมื่อผมกด copy มันก็จะไม่เมื่อไปโดนแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีผลแล้วนะครับนะครับ มันจะกดคืนมา unlock กดลูกแม่กุญแจ กดปลดปลดล็อกให้มันนะครับ หรือ หรือจะไปที่กดตรงนี้ครับ เนี่ย จะล็อกหรือกด unlock ก็ได้นะครับ เนี่ยลูกแม่กุญแจตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะเห็นความสำคัญของ Layer แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายการสร้าง Layer นิดหนึ่งสั้นๆนะครับ Layer ไปที่ Layer Property นะครับ กด New Layer มันก็จะสร้าง New Layer มา เราตั้งชื่อ Layer ครับ ตั้งชื่อ Layer เลยครับ งาน งานประปาก็ได้นะครับ งานประปาอ่า งานประปา เป็นเอาพิมพ์เป็นประปาแล้วกันประปานะครับ เมื่อผมพิมพ์สร้างชื่อเสร็จ ผมก็มากดเลือกสีของ Layer ที่จะกำหนดโชว์ในแบบ สีของ Layer ก็จะมีความสำคัญ เมื่อไปถึงขั้นตอนของพล็อตแบบ พล็อตแบบเมื่อเรากำหนด plot style เราต้องการ Layer นี้สีเข้มสีจาง ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งแต่ว่าสมมติเราผมกดสีม่วงไปก่อน จะสังเกตว่า มันมีเครื่องหมายถูก อยู่หน้า Layer ของงานระบบ ความหมายของเครื่องหมายถูกนี้คืออะไร ความหมายของเครื่องหมายถูกนี้ก็คือว่า Layer ปัจจุบัน ที่ที่สมมติในแบบเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเขียนอะไรลงไปเนี่ย มันจะกลายเป็น Layer ของงานระบบ นะครับ คือ Layer ปัจจุบันในแบบ เนี่ยผมสร้าง Layer มาใหม่แล้วผมต้องการใช้งานเลย ผมก็กด นี่เลยครับ set current layer กำหนด Layer ปัจจุบันให้เป็น Layer ประปาที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ ก็จะมาดูว่าไม่ว่าผมจะ ไม่ว่าผมจะวาดอะไรลงไปในแบบ มันจะเป็น Layer ของงานประปาทันที เมื่อกดคลิกดูอ่ะเนี่ยครับประปา นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับความสำคัญของ Layer นะครับ ก็ ผมก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ